น้าสวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีก๊อต
ว่าไงครับน้ามีอะไรช่วยครับ
มีถ้าเกิดว่าสมมติเด็กในแก๊ง กวนส้นตีนพูดจาไม่ฟังหรือทำตัวประพฤติเหี้ยๆใช่ไหม
ครับ
ส่งมาที่นี่ได้
สวัสดีค่ะ
ส่งมาที่นี่ได้
อันนี้คือบทลงโทษแรก
โอเค
ดูที่มุมขวาล่าง แล้วลองพูดดู
ครับผม มุมขวาล่างน้าได้ยินผมไหมครับ ฮัลโหลน้า ฮัลโหลพี่สวนฮัลโหล พี่สวน ฮัลโหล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 พี่สวนพี่ฮัลโหลครับศิลา ฮัลโหล สวนสวนสวน สวนฮัลโหลศิลาเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล
จะพูดแล้วบอกนะชี้นิ้ว
ฮัลโหลศิลา เฮ้ยสวนฮัลโหลเออว่ะดีว่ะระบบนี้ สุดยอดครับนะระบบนี้สุดยอดเลยอ่ะ
แต่ทำให้กูได้ยินอยู่คนเดียว
ฮะ น้าได้ยินเหรอครับ
อืม
ได้ยินถึงไหนครับน้าเมื่อกี้
ได้ทุกอย่าง
ขอประทานอภัยครับ ข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งใจท่านพี่
พูดเล่น พูดเล่น
อ้าวต้มนี่
ใช่ มึงสามารถให้เด็กในแก๊งมึงมาลองได้นะลองใช้ชีวิตดูแบบถึงความน่ากลัวของมัน
อืมคือคืออย่างนี้คือหมายถึงว่ามันเป็นไอ้นี่เหรอครับนะเป็นบทลงโทษเหรอครับหรือว่าเป็นอ่า item ครับ
เป็นบทลงโทษ
อ๋อก็คือจะเป็นคนน้าจะเป็น control แต่ตรงนี้ว่าจะถอดใส่ตอนไหนอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ มันใส่ได้หมดไอ้พวกปอกดงปอกดำอะไรพวกเนี้ยมันใส่ได้หมดถอดได้หมดปลดได้หมด
โอ้แจ๋วเลยครับนะ อ๋อแต่คืออ่า
แต่เดี๋ยวมันจะมีตะกร้อข้อปากมาตามมาทีหลัง
อืม
ออกเข้าเมืองก็ไม่หายต้องปลดอย่างเดียว
อ๋อต้องปลดอย่างเดียว
ถูก
สำหรับแบบไว้ลงโทษคนในแก๊งเนี่ยครับนะ
ถูก
นามสกุลเดียวกับดิ้งเลยอะ
work มากเลยครับ พี่ดำ
อะ
น้าให้ลองไอ้นี่ใหม่บทลงโทษใหม่ของสภาถ้าเกิดว่าเป็นคนในแก๊งดื้อเอามาส่งที่สภาได้ปอกดำกับน้าจัดการได้ ไอ้พวกแบบพวกพูดมากกวนส้นตีนอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> เอาตะกร้อครอบปาก
ระบบใหม่ป่ะพี่ที่ไม่ให้พูดป่ะ
เออมันพูดมันพูดได้แต่มันจะไม่มีใครได้ยินเลย โคตรอ่ะ อันนี้คือเอามาใช้แล้วเหรอครับนะ
ใช่เอามาใช้แล้วเดี๋ยวจะใช้งานเลย
โอเคครับ ได้ครับนะโอเคถ้าผมมีเด็กที่มันแบบว่า ประพฤติไม่ดีเดี๋ยวผมส่งมาครับ ดัดนิสัยมันสักหน่อย
ได้เลยเอามาลองดูความรู้สึกก็ได้นะสักแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย
ได้ครับนะ
ให้แม่งแบบมันจะทรมานจัดๆเลย
ผมว่ามันน่าจะทรมานจัดเลยอะเพราะว่ามันคุยกับใครไม่ได้เลย
มีไหมมีไหมเอามาใส่ดู
มีไหมเหรอครับแป๊บนึงนะครับ
อ่า
พี่ดำนะเขาให้ส่งมาหนึ่งคนน่ะพี่ว่าใครวะปากหมาหมาแก๊งเราอะ
เอ่อเยเตะ
ฮัลโหลเต้
อย่าอย่าอย่า
อยู่ไหนอะทำอะไรอะ
อ่าขับรถกำลังไปกล่องเหลืองครับพี่
กล่องเหลืองกล่องเหลืองที่ไหนวะ
ไปเอาข้าวแป๊บนะพ่อ
ตรงลงหลอม
ใกล้ๆบ้านดูไว้เก่าวะ
ใช่ใช่พี่ใกล้ๆบ้านดูไว้เก่า
เสร็จแล้วมาสภาดิ
ได้ครับเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอเคโอเค มาทำธุระแทนพี่หน่อย
อ๋อโอเคครับวันนั้นไปทำธุระก็ได้พี่ไม่เป็นไร
อันนี้
เดี๋ยวใกล้ถึงสภาละ
เออมา เออ มันกำลังมาครับนะผมรอมันมาละ ไอ้นี่ตัวปากดีเลยครับนะที่นี่ชอบรับหลัง
ดีเยี่ยม
มันชอบด่าพวกผมครับไอ้ตัวนี้
ดีเยี่ยม แต่ว่าจากการทดสอบเนี่ย
มีข้อหนึ่ง
ความจริงแล้วมันก็ได้ยินหมดแหละ เพราะเรามีการตรวจสอบเชิงลึก แบบไอ้สวนอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
test เฉยๆครับนะ ไม่ได้ตั้งใจครับ เผื่อแบบว่าได้ยินจริงไม่ได้ยินจริงอะไรเงี้ยนะจะได้รู้ไงครับเมื่อกี้
<laughs> สนุกแน่สนุกพวกมึงแน่ โดย
ข้าไม่ตั้งตั้งใจท่านพี่
มึงสามารถใช้อย่างนี้กับไอ้ไอ้บังได้
ข้าไม่น่าเกิดมาเลยท่านพี่ฆ่าข้าซะ
<laughs>
ไอ้เต้
หยอกเล่นไอ้นี่ใครอ่ะคนไหน
สวัสดีครับน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เต้เดี๋ยวเป็นธุระให้พี่หน่อยพอดีสภาเขาจะลองไอ้นี่
ครึ่งชั่วโมงนะเราค่อยกลับมา
แล้ว
อ๋อ
เป็นผู้โชคดี
ได้ครับ
อ่าเรียบร้อย ได้เลยอ่ะพากลับไปได้เลย
สวนกูดิ มึงสวนกูดิควายไอ้โง่เฮ้อพูดไม่ได้ดิมึงไอ้เหี้ยกูรอเวลานี้มานานแล้วไอ้สัตว์ มึงพูดดิ
ดีๆหน่อยก่อน
มึงพูดดิ
เอาไม่ว่าไงครับพี่ไม่ผมไม่เคยสวนพี่แล้ว
มึงพูดมึงพูดดิมึงพูดดิมึงพูดดิสัตว์เงียบดิเหี้ย ควาย เจอระบบใหม่ไปเป็นไงเหี้ยรับหลังกูดิมึงอะ เงียบดิมึงพูดไม่ได้ดิมึงเหวอ ไปไปทำงานแค่นี้แหละ
เรียบร้อยก้อนเลขอะไร
ครับนะ
ค่าจ้างน้อง
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ครับนะ อึดอัดดิมึงควาย ชี้อะไรมึงชี้อะไรมึงชี้อะไร มึงชี้อะไร
เรียบร้อยน้อง
มึงชี้อะไรโอ้ยนะขอบคุณครับผม มึงชี้อะไรมึงพูดดิเฮ้ย มึงไม่พูดอ่ะ ไม่พูดเงียบเอ้ยนะมีอีกเรื่องหนึ่งครับ
อ่า
ถ้าสมมติว่าน้าลองใส่ผมได้ไหมอีกทีหนึ่ง
อ่า
น้าลองใส่ผมหน่อยครับเดี๋ยวผมขอลองในวอลให้ เฮ้ยฮัลโหลในวอลได้ยินปะ ในวอลได้ยินไหมฮัลโหล test ในวอล ไอ้เปิร์ดได้ยินป่ะจูไอ้แพทได้ยินไหม
อ่าปลดแล้ว
ในวอลไม่ได้ยินครับนะ
อ่า
คีนครับ
อืมอืม
มึงพูดดิเต้จะได้รู้ว่ามันใช้งานได้ไหมมึงจะเงียบทำไมวะ อ๋อพี่อ๋อพี่มาหาน้าไง เออ อะพี่เหรอหมายถึงเกี่ยวอะไรกับพี่ ไม่ใช่อ๋อไม่ต้องเอาออกโอเคไปแยกย้ายฟาร์ม น้าขอบคุณมากครับ
โอเคโชคดี
ขอบคุณครับนะ เหี้ยเดี๋ยวนี้คุยด้วยไม่คุยด้วยอะไรเต้แม่งหยิ่งยิบหายเลย นู่นไหนเต้ airdrop อะค่อยมาออก ไอ้เปิ้ลมันได้ยินกูวะ ฮัลโหลได้บอลได้ยินกูวะ
ว่าไงครับพี่ว่าไงครับพี่
ไอ้เหี้ยเต้โดนตะข้อข้อปากพูดไม่ได้
ระบบใหม่เหรอพี่
เออ
โดนนัดปะ
อะไรนะ
มันโดนนัดปะหรือยังไงมันเอาออกได้ไหมเอาออกอย่างนี้ได้ปะ
มันมันง่ายๆคือมันจะต้องแบบว่าให้สภาเป็นคนใส่ถอดก็คือมีน้ากับปอกดำมั้งที่ทำได้ มันเอาไว้สำหรับบทลงโทษคนในแก๊งที่มันพูดเยอะๆปากหมา
แล้วถ้าอย่างนี้คือ แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าคนที่มันโดนใส่ปอกหมาไอ้ปอกตะคอกปากอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันตอมอเข้ามาใหม่อ่ะมันยังจะเป็นเหมือนเดิมปะ
ไม่ได้ไม่ได้ก็ยังพูดไม่ได้ต้องให้สภาปลดให้
แต่ข้อมันมีมันมีตะกร้อข้อปากเหรอพี่
ไอจูอยากลองพี่ก๊อตพี่มันบอกว่าเมื่อกี้เนี่ย
เออมึงอยากลองมาล่ะ
ไม่เอาพี่ผมขอไฟไม่ได้
เมื่อกี้มันพิมพ์มาหาผม
เออว่ะผมลองโทรหาไอ้เฮียเต้หน่อยดีกว่าวะว่าได้ยินป่าวะ
ขอโทษครับ
ฮัลโหลว่าไง พูดดิเต้ฮัลโหล ฮัลโหลเต้ เต้ได้ยินเปล่ามึงไม่พูดละโทร กูของขึ้นเลย มึงดูเฮียเต้ดิ
ตามหาพี่สองรอบแล้วอะ
มึงดู มึงดูเฮียเต้ดิร้องร้องไอ้เฮียร้อง คนพูดมากอ่ะเจอใบเข้าไปอ่ะเรียบร้อยเลย
พี่พัดไปริมเรือต่อนะครับ
ไอ้เต้มึงจะโพสต์ทวิตทำไมวะจะให้คนทั้งเมืองเขารู้ไงว่าเราทำอะไรหึ อ่ะเดี๋ยวนี้กูคุยด้วยไม่คุยด้วยอีกชี้หน้ากูอีกอ่ะ เอาไงเนี่ยมึง มึงไม่ไปฟาร์มละมึงยืนทำไมตรงนี้ไม่ต้องไหว้กูก็เจอกันแล้วสวัสดีไปแล้วมึงจะไหว้ทำเหี้ยอะไรอีกอะ หวัดดีนะนู่นไม่หวัดดีกูทำไม อ่ะตบกูอีก ดีใส่เซิร์ฟรีไปมึงอะไอ้เหี้ย <laughs> มึงไปทำงานดิเต้มึงอยู่ทำไม ไปไปทำงานยังไม่ถึงเวลาถอด ไปเร็ว เออไม่ต้องชี้ เช็คชื่อค่อยมาถอดไป ผมควรมึงไงไอ้เหี้ยพูดเยอะนักไอสัตว์มันต้องพูด
งั้นเอางี้แล้วกันมึงจะไปทำงานใช่ไหมไอ้เต้
นะนะนะอย่าอย่าปลดครับนะขอร้องครับอย่าปลดครับให้มันเป็นอย่างนี้แหละอย่าครับ
มันมีมันมีมันมีวิธีที่ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวปลดให้ อ่ะพูดได้ยัง
ครับนะ
อ่ะ ไอ้หนู ถ่ายแทนนะ
<laughs> ไม่เอา
<laughs>
ต้องคุยกันนะ
ฮัลโหล
เอสแดงเอสแดงตึกแดงใครอยู่เอสแดงตึกแดงใครอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลเราได้ยินพี่เปล่าอ้าวเต้ทำไมเดี๋ยวนี้แฟนมึงหยิ่งอย่างวะไม่คุยกับกูเลยวะเต้ฮัล
ผมอยู่เอสแดงเอสแดงดูไว้พี่ตีพี่พี่เฉิน
น่าจะ
โหล
น่าจะเขินคนครับพี่ช่วงเนี้ย
แดง
ตึกแดงผมตึกแดงผม
เออนะครับนี่
เอสแดงไปได้ใช่ไหม
เอส
อันนี้
ผมผมเป็น
แดงไปได้
อ่า
ผมเป็น leader ผมยืนยันให้ครับจนกว่าจะสี่ทุ่มสองคนนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งใบครับนะผมเป็น leader ยืนยันให้ครับนี่ครับ
เวลาใกล้ผม
ไอ้ leader ยืนยันให้คืออะไร
นามบัตรสกอตเวนครับ
อ่าโอเค
เลือกเอาเว้ยว่าใครจะใบออกไปจากที่นี่หญิงหรือชายเลือกเอาเอง ไอ้เชี่ยเต้แม่งร้องเว้ยพี่ดำ แม่งเจอใบเข้าไปแม่งร้องเลยอ่ะ
ริมเลไปริมเลนะ ริมเลริมเล
ไอ้หลุยพี่มาแล้ว ไอ้น็อตไหนน็อตไหนให้น็อตไปฟาร์มต่อ
โอเคครับผมก็มาแล้วเหมือนกันครับ
มึงไปไหนมาเนี่ยไอ้หลุย
ผม น่าจะหัวฟาดพื้นมาครับเพิ่งได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ
โหลพี่ก๊อต
ฮัลโหลว่าไง
ผมไม่ข้อเสนอ
ไม่มีเสนอเฮียทั้งนั้นน่ะ
ฟังก่อนสิ
สมน้ำหน้าคนรับหลังอย่างมึงอ่ะโดนไปซะ
<laughs> พี่
เออว่าไง
มีมีเปลี่ยนตัวไหม
ไม่มี
เราแบบตัวพูดมากมาเอาไว้กวินเงี้ย
ไม่มีมึงนี่แหละตัวดี ขอบคุณเบิร์ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่งหกครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ ด่านเหรอ เฮ้ยตรงแลนน้ำเงินมันมีอะไรเปลี่ยนปะวะเหมือนมีด่านอะไรเลย
อันเก็บเงินพี่
อ๋อ ไอ้ด่านด่านด่านแบบที่ผมส่งให้พี่ดำแน่เลยก่อนข้างบ้านเราก็มีนะพี่ไอ้ตรงทางจากบ้านเราไปค่ายทหารอ่ะมีด่านเหมือนกันพี่
ร้านไหนนี่ริมเลเหรอ
โอ้
ไอเต้โทรมา
พี่พี่อย่าไปนี่มันนะ มันโดนไอ้นี่อยู่ อย่าไปตามเกมมันอย่าไปเต็มตามเกมมันพี่
ไอเต้บอกว่านาเล่อยู่สภา
อย่าไปพี่อย่าไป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 มันหาคนไปโดนแทนมันอยู่ มันโดนใบอยู่มันโดนใบมันโดนตะกร้อครอบปากอยู่ มันไม่ยอมนะเขาเลยเอาตะกร้อไปใส่ให้แฟนมันแทน
ครับ ไม่ไม่
เดี๋ยวเธอ
ว่าว่า
พี่ดำขอก่อนหน่อยพี่หนึ่งหนึ่งสองศูนย์เกาะกับเพน
วงหมดแล้วพี่
วงหมดแล้วพี่วงหมดแล้วสองศูนย์เหรอ เพนพี่เหลือ ยี่สิบ
พอแล้วพี่พอแล้ว
ปั่นที่หนูไหม
ได้ได้ได้มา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  เฮ้ยรู้แล้วรีบไปไหนวะ แม่ง
นี่ไงเม้ง
สวยเอ้ามาดิไม่ตาย
เปลี่ยนให้พี่ตู่เปลี่ยนให้
ขอบคุณครับที่ถีบให้ สวย
เฮียจอพับเป็นสัตว์เอ้ย
ตายนะกูบอกก่อนไม่กลับตายนะกูบอกก่อนในบาร์นี่ไปไหนเฮ้ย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 มึงไปไหนเฮ้ย
อะไรพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
วันป๊อกทูป๊อกทีป๊อก
เฮ้ยอย่าผิดโทษที
อย่าปล่อยอย่าปล่อยศพนะดิ้งขอร้องอย่าปล่อยศพพี่ ไอ้บาร์นี่มันไปไหนหรอวะเชี่ยแม่งตีหัวกูทีเดียวเลยสัตว์
ตายตาย
ดำอันนี้ก๊อตเอง
เบิร์ดเบิร์ด
ลงไม้ลงไม้ ไอ้ซูติดพิษตาย เหลือคนเดียวแล้วเหลือมาคนเดียวแล้วใจเย็นพี่
ยกได้นะพี่ดำ
ยกได้พี่พูดผม
ยกได้นะพี่
นั่นแหละ
พี่จอนมาเช็ค
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
พูดดิพี่
ไม่ตายได้ไงวะ
พี่สองพี่จอนเล่นไปพี่เดี๋ยวผมชุบให้
ได้ใช่ไหม ชุบไปว่ะพี่เอดีแดงเกิดขึ้นได้ขึ้นพร้อมกัน พี่ดำอย่าตายพี่ดำพี่ดำอย่าตายอย่าเพิ่งตายสวยมากพี่ดำสวยมาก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  สวยมากสวยมากหึ นี่มาเล่นเลย หมดแล้ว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 
หมดยังพี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวงัดให้
ตรงนู้นเคลียร์ตรงนู้นเคลียร์เคลียร์แล้วพี่
ไอซูไม่ไหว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  ไอซูไม่ไหวไอนี่ไม่ไหว ไอซูหม่ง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  ไอซูหม่งไอซูหม่งไอซูหม่ง
ไม่ได้ผมช่วยเองพี่
เล็กน้อย
พี่กระเป๋าอะไรพี่
กระเป๋า
พี่ชาย
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์เอ้ยไม่ต้อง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 พี่แคนละ
ไม่ไอ้เขียวไอ้เป้มันขึ้นรถกูมาเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยฝากบอกไอซูด้วยนะเว้ยว่ามันไม่ไหวอ่ะ
ไม่พี่ก๊อตอะหม่งหม่งยับเลย
จริง
ไอซูอย่าพูดดังดิอย่าพูดดังดิน้องไม่ได้ยิน
ผมว่าติดพิษตายไปเลย เยอะเกิน
หมดแล้ว
ไม่น่าถึงปั๊ม
ร้านหมด
กี่ร้านแล้ววะ
หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่เพิ่งหมดเมื่อกี้เลยร้านกลาง
อ่าพี่
ไม่ใช่หมายถึงตีพี่เล่นไปกี่ร้านละ
ที่เรา
โคตรคีสองดอกแล้วนะ
ตัว
จบแคป มามามาคนดูมาสวัสดีครับสวัสดีสองพันท่านด้วยครับสองพันท่านสองพันคนยินดีต้อนรับ สู่ช่องบ๊อบลีครับทุกคน
ประมาณหกล้าน
ตึง
ค่าสิบเก้าไม่อยากขิงหรอกแต่ค่าสิบเก้า
ตึงมาก
แต่เมื่อวานประมาณแปดล้านมั้งค่าหกตัว
หม่งมาก
อะไร
จกแคปแล้วก็ไปเติมของหน่อยดีกว่าผมว่า
โอเค
ขออนุญาตเปิดนะ
ตึกแดงเขาน่าจะกดผิดนะพี่กดอีกรอบ
ไปเลยมันเหลือถ้าเหลือก็เหลือแค่ร้านของร้านละ
ไม่ใช่พี่ไอผมเล่นไปแล้วแต่ว่ามันเพิ่งขึ้นวงอีกรอบนึง
อ๋อ Something just like this.
ตูโดนเราสองรอบอะนะ
จริง
รอบหน้าต้องมีแก้นะ
โหสามล้านคนดูลงอะไรกันเนี่ยเงากาวโตล้มเลยเหรอเชื่อหรือปะคนดูเชื่อไหมว่า ซีมันจะเบิ้ลคนที่ลง ซีคือคนที่มีความเชื่อเว้ยไปสัตว์เอกแล้ว
ตึกแดงมีคนอยู่ปะ
ไปแล้วเล่นไปแล้ว
มันงับไปแล้วนี่
เขากดเห็นเขากดผิด
โอเค
ก็ครับ
ครับพี่
<laughs> ไข่ไว้เยอะเสียงโคตรยานอะ โทษครับพี่
มาคุยกับมึงไปยังเปิด
อะไรนะครับพี่
ขอโทษครับจารานขอโทษครับ
ไปหรือยัง
พี่ช่างช่างขอโทษนะครับ
ทำไมมีคนมาคุยอะไรกับผม
ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับผมเบรกไม่ทันขอโทษครับ
นอนพี่ดำพี่ไปรู้อะไรมาเนี่ยอะไรมีเคยเคยคุยอะไรกับผม
กับคนอื่นก็ได้พี่คนอยู่เยอะ
พอดีเมื่อวานพี่มีปากเสียงกับเจแปนนิดหน่อยตามภาษาพี่น้อง
อ๋อ
แต่ซูมันมาคุยกับแปนแล้วบอกว่าอยากคุยกับพี่อยากคุยอยากเคลียร์กับปื๊ดอะไรเงี้ยพี่บอกของพี่ไม่คุยไปคุยกับปื๊ดเอา
มันยังไม่มีอะไรมาคุยพี่
มึงมึงก็ไปขอคุยเออ ตอนแรกแปนมามาคุยกับพี่อย่างเงี้ยใช่ปะแต่พี่ก็แบบ
พอพอ
พูดไปสุดท้ายเหมือนซูมันก็แบบเออยอมรับว่าแบบว่าเออโพสต์นั้นถึงปื๊ดแหละ พี่บอกพี่รู้อยู่แล้ว
อ๋อ
เครียดอะไรของมันไม่รู้
ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาไม่อยากคุยเขาไม่อยากคุยไปให้เขาคุยมาเองเพราะว่าคือผมก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็โพสต์ถึงผมอะแต่แล้ว
ประเด็นมันติดตรงที่ว่าไอ้ปื๊ดอ่ะไปบอกเจแปนกับเหมือนโกหกเจแปนกับพี่ท็อปอ่ะว่าไม่ใช่แล้วแบบอ้างไปคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยแล้วแปนก็มาเหมือนแบบมามาบอกพี่ว่าเออพี่ไม่น่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเหมือนซูมโดนฟรีอะไรเงี้ยพี่บอกว่า พี่ไม่ได้โง่อะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็เหมือนมันก็ยอมรับความจริง
แล้วผมไปคุยกับพี่แปนพี่ต๊อปตอนไหนวะ
ใช่หมายถึงกูไปคุยเขามาคุยกับกู
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเต้แม่งลงแดงไอ้สัตว์ข้อความหากูไม่หยุดเลย
ผมเล่าให้ฟังพี่ดำพี่พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ